โอ้ย โอ
เอ้อ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาคุณน่ะ เห็นบ่พี่น้องหลายคักเห็นบ่พี่ กบล้วนๆนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่เบิ่งเอาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาลองฮวกครับพี่น้องฮวกกบฮวกเขียดเด้อตามมาเบิ่ง ว่าสิได้บ่หลายหลายพี่น้องพี่โอ้ย หลายคักหลายคัก หลาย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  คันบ่ ตามมาเด้อพี่น้องตามมา โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโคกไปพุ่นบ่ โอ้ยทำนี่กาวบ่หมดเลยเด้เนี่ย มาลองกับป้าพี่น้องเบิ้งพี่นะเห็นว่าขนาด มันมีแต่หญ้าแต่หยังพี่น้องนี่สังเกตเบิ้งนี่กบพี่น้องนี่ ฮวกกบหลายหลาย ขนาดนงหกนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นแม่นหมดเลยนี่เห็นบ่นี่ฮวกกบ มันไอ้ขี้ฝุ่นขี้ผงพวกนี้มันหลายพี่น้องก็เลย บ่ใครท่านแต่ว่าลองสักพักหนึงก็สิได้พอแกงนี่แหละ แต่พี่น้องก็ตามเบิ้งเอาซีดออก ครับสุดเลยนะ ครับ โอ้ย โอ
เอ้อ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาคุณน่ะ เห็นบ่พี่น้องหลายคักเห็นบ่พี่ กบล้วนๆนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่เบิ่งเอาเอ้ย มื้อนี้ก็มาลองกับป้าเพิ่นล่ะพี่น้องป้าใหญ่เพิ่นนี่ละ เห็นบ่ ตัวงามเลยกำลังจะเป็นขานี่เห็นบ่นี่ กบล้วนๆพี่น้องนี่เป็นขาก็มีนี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่แหละฮวกกบ ไผบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาพี่น้อง บ่แม่นว่าไอ้มาทำลายระบบนิเวศเด้อหาอยู่หากินภาษาบ้านเฮาก็จังซี่แหละเห็นบ่พี่น้อง นี่ล่ะคือเอิ้นฮวกกบ เห็นไป หลายพี่น้องคันบ้านใดบ่มีก็มาเห็นนี่ก็อาจจะ หญ้าหลายพร้อมนะพี่น้องคันหญ้าบ่หลายนี่โอ้ยแห้งหลายครับ ไปฟังพี่ก่อนนี่ พี่น้องก็ตามเบิ่งจะเข้าเด้อ หญ้าหลายพี่น้องแต่ว่าก็หลายพุ่นน่ะมันเลื่อนตามนี่พี่น้องพี่นะ โอ้ยทันบ่เนาะตัวนี้ หลายพี่น้องแต่ว่าก็ฮก ฮกหลายเอาสั้นๆนี่ละ มันฮก เบิ่ง นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เนี่ย เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งโอ้ยหลายคักบาทนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ เห็นบ่ ผลพี่น้องเบิ่งกำนั่น หลายคักหลายแน่โอ้เก็บอันนี้เลยเอาเก็บเลยเก็บเลยหลายคัก เห็นบ่พี่น้องกบล้วนๆนี่เนี่ยเห็นบ่พี่น้องหลายคัก แห้งไอ้หญ้ามันออกหมดถือบาทหนึ่งบาทหนึ่งเนี่ย30-40ตัวพี่น้องเห็นบ่ลูกฮวกงามๆเลยนี่อันนี้ฮวกกบพี่น้องเห็นบ่นี่กำลังจะเป็นขา แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาหลายพอประมาณเนาะครับ คือว่าเอาพอประมาณนะ พอเฮากินอิ่มนั่นแหละ คือว่าอยู่นี่บ่ให้หากินหาขายเนาะครับ หมายถึงว่าหากินได้ แต่ว่าบ่ให้ทำมาหากินแบบเอาไปหาขายนะพี่น้อง พุ่นพี่น้อง ข้างล่างบ่แฮงหลายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ข้างล่างยังบ่ทันได้ลงไปเด้อน่ะ ข้างล่างหลาย ซุมเขียดน้อยเขียดแก้วหลายๆ พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เอาเด้นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้เฮาปล่อยนี่ เขียดน้อยเขียดแก้วอันนี้เป็นถ้วย ผมบ่เอาพี่น้อง เห็นบ่ เขียดน้อยเขียดแก้วนี่เอาไว้ ท่งนี่เขียดน้อยเขียดแก้วหลายๆ เห็นบ่พี่น้อง สำหรับฮวกกบที่ลองมาส่อนมาก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็คือเอาประมาณนี้แหละ โลหนึ่งก็พอครับ คันเฮาเอาหลายกว่านี้ก็มันก็ เขาเอิ้นหยัง มันจะเฮ็ดให้ระบบนิเวศมันหน่อยเนาะครับ หมายถึงกบมันจะมีให้เฮากินน่ะหน่อย เฮาก็เลยต้องเอาพอประมาณที่เฮากินอิ่มในครอบครัวเนาะพี่น้อง นี่ก็โลหนึ่ง เห็นบ่พี่น้องนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้อง ก็คือกบอย่างเดียวครับ กบอย่างเดียว อย่างอื่นบ่เอาพี่น้อง กบอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้ติดมาตัวหนึ่ง แมงตับเต่า <laughs> แมงตับเต่า มีปลาซิวติดมาตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าฮวกกบนี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ หลังจากนี้ก็เป็นภาระก็คือใส่ขี้แหละพี่น้อง บัดนี้ บางตัวก็เป็นเริ่มมีขาก็มีพี่น้อง ไหนเริ่มมีขาก็มี สำหรับไปส่อนฮวกไปลองฮวกอะประมาณนี้แหละพี่น้อง สรุปแล้วก็คือชั่งเบิ่งเมื่อกี้ละกิโลหนึ่ง ก็เอาส่ำนี้แหละพอกินในครอบครัวพออิ่มนะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง